ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทานของคนดี ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับทานการให้หน้า 89 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 23 หน้าที่ 248 ข้อที่ 127 ภิกขุทั้งหลาย สัปปุริสทาน 8 ประการนี้มีอยู่ 8 ประการเป็นอย่างไร คือ 1. ให้ของสะอาด 2. ให้ของปราณีต 3. ให้ตามกาล 4. ให้ของสมควร 5. เลือกให้ 6. ให้เนืองนิด 7. เมื่อให้จิตผ่องใส 8. ให้แล้วดีใจ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลสัปปุริสทาน 8 ประการ สัปบุรุษย่อมให้ทานคือข้าวและน้ำที่สะอาด ปราณีต ตามกาลสมควรเนืองนิด ในผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ผู้เป็นเขตดี สละของมากแล้ว ไม่รู้สึกเสียดาย ท่านผู้มีปัญญาเห็นแจ้ง ย่อมสรรเสริญ ทานที่สัปบุรุษให้แล้วอย่างนี้ ผู้มีปัญญามีศรัทธาเป็นบัณฑิต มีใจปราศจากความตระหนี่ ครั้นบำเพ็ญทานอย่างนี้แล้ว ย่อมเข้าถึงโลก ที่เป็นสุข ไม่มีความเบียดเบียน